มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ครม.ไฟเขียวขยายต่อพรก.ฉุกเฉิน ทั่วราชอาณาจักร วันที่ 5 มกราคม 2564 นายอนุชา บูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย ผ่านทางเพจ Facebook Live ไทยคู่ฟ้า ว่าที่ประชุมครม.นะคะ มีมติเห็นชอบขยายการประกาศ ใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 พรก.ฉุกเฉิน ออกไปอีกจากเดิมนะคะ ถึงวันที่ 15 มกราคม 64 เป็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ เนื่องจากมีความจำเป็นที่จะใช้อำนาจตามพรก.เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลนั้นมีอำนาจในการปฏิบัติงาน ควบคุมโควิด -19 รวมไปถึงการจัดการด้านสาธารณสุขได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ขอขอบคุณภาพจากวสนานันน่วมและขอขอบคุณสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ